สวัสดีชาวธาตุไฟนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปข้อความจากคนรักเก่านะคะ เป็นพลังงานในช่วงเดือนกันยายน 2566 นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นพลังงานในช่วงที่ตัวคุณนะคะ เปิดมาเจอคลิปนี้ก็ได้นะ ในคลิปนี้นะคะ ก็เราจะไปส่องกันนะว่า คนเก่านะคะ เขาคนนั้นของคุณเพื่อนๆนะคะ เป็นยังไงกันบ้างนะ เราจะไปดูกันนะคะ ธาตุไฟนะคะ ก็คือชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ สถานะณปัจจุบันนะคะ ระหว่างตัวคุณกับคนคนนี้เนาะที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ก็คือ จบไปแล้วนะคะ เลิกไปแล้วนะ บางท่านอาจจะยังติดต่อกันอยู่ แต่ว่าบางท่านอาจจะเลิกคบเลิกคุยกันไปเลยก็ได้นะคะ บางท่านก็ แยกย้ายกันไปแล้วอะเนาะ เราก็ ไปส่องกันนะคะว่าณปัจจุบันนี้เนาะ คนรักเก่าเขาคนนั้นนะคะ ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างเนาะ ณปัจจุบันนี้ ตัวเขาเป็นอย่างไรบ้าง ตั้งแต่ที่เลิกกับคุณไปจบกับคุณไปเนี่ยนะ The Hangman 7 ไม้เท้านะคะ 6 ถ้วย 9 ไม้เท้า 1 เหรียญ ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง ดูแล้วก็ <laughs> มีแค่เรื่องของการทำงานนะคะ หาเงินนะ แล้วก็มีในเรื่องของการเดินทางนะคะ ในบางท่านไปเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาตินะคะ ต่างถิ่นแดนไกลเนาะ ในบางท่านตัวคุณกับตัวเขาว่ามันมีความแตกต่างกันค่อนข้างเยอะ อาจจะแบบต่างกันเรื่องของภาษานะคะ วัฒนธรรมเนาะ เชื้อชาตินะคะ สังคมศาสนาอะไรก็แล้วแต่มันแบบ มันต่างกันเกินไปอะทำให้ตัวเขาอาจจะรู้สึกว่าโอ้ยความสัมพันธ์นี้มันยากเนาะ มันไปกันได้ยากนะคะ แล้วก็เหมือนแบบ มันเข้ากันไม่ค่อยได้อะแต่ถามว่าไอ้ส่วนที่มันเคยดีอะมีไหมมันเคยมีนะคะ แล้วก็บางทีเขาอาจจะรู้สึกเหมือนแบบ คุณเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมอะเพราะว่าตอนแรกๆที่คุณกับเขาเจอกันหรือว่าช่วงแรกๆที่แบบคบกันอะเนาะมันโอเคกว่านี้นะคะ มันอาจจะแบบ ดูสวีทดูหวานดูแบบน่ารักอะดูแบบมันมีความเอื้ออาทรกันมากกว่านี้นะคะ แต่ว่าณปัจจุบันเนี้ยคือมีการบล็อกนะ ไม่คุยนะ ต่อให้เจอหน้าก็ไม่คุยนะคะ บางท่านก็คือบล็อกแบบบล็อกไปเลยนะคะ ไม่ต้องเจอไม่ต้องคุยอะไรทั้งนั้น แต่บางท่านน่ะมันยังมีการต้องพบต้องเจอกันอยู่นะคะ แต่เหมือนเขารู้สึกว่าคุณแบบว่าปิดกั้นแล้วก็มีกำแพงกับเขาอะทุกช่องทางเลยนะคะ ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาก็ ออกแนวแบบว่าอุปสรรคเยอะนะ บางทีเหมือนจะดีเหมือนจะดีนะคะ แต่พอสักพักก็อ่ะทะเลาะกันอีกแล้วนะ แล้วก็ตัวเขาอะนะอาจจะเป็นคนที่ มีงานเยอะนะ เขาอาจจะเป็นคนที่แบบมีงานเยอะมี ภาระหน้าที่นะคะในชีวิตที่ต้องรับผิดชอบ มากมายหลายสิ่งก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นตัวเขาก็ได้นะ ที่เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณน่ะ แบบ มีเวลาให้กับเรื่องงานเสมออะ แต่ว่าเขาอะคือลำดับสุดท้ายนะที่คุณจะนึกถึง อ่ะอย่างนี้ก็ได้นะ เพราะว่าบางทีชาวธาตุไฟตัวคุณนะก็จะเป็นคนที่แบบชอบทำงานนะแล้วบางทีคุณทำจนคุณลืมทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวคุณไปเลยก็ได้นะคะ ฉะนั้นน่ะ คนเก่าของคุณน่ะเขาอาจจะรู้สึกแบบนั้นจริงๆก็ได้นะว่าแบบคุณทำงานจน ไม่ได้สนใจเขาเลยนะคะ เขาอาจจะ ต้องการเวลาจากคุณต้องการ ความรักนะคะ ความเอาใจใส่จากคุณบ้างเหมือนกันเนาะแต่ว่าสถานการณ์มันก็น่าจะแบบ หยุดนิ่งกันไปแล้วนะคะ ในบางท่านอาจจะแบบหยุดกันไปแบบดื้อๆนะ เหมือนแบบว่าก็ไม่ได้บอกเลิกอะไรกันนะคะ แต่ว่าอยู่ๆก็คือ เงียบไปเลย อยู่ๆก็บล็อกไปเลย อยู่ๆก็ไม่คุยกันเหมือนเดิมนะ อ่ะทีเนี้ยตัวเขาเองอะนะคะ ในเวลานี้ เขาก็ เหมือนใจหนึ่งเขาก็ ยังอยากไปต่อนะถ้ามันแบบมันเห็นลู่ทางนะคะ ว่าไปต่อได้อะเขาก็อยากไปต่อ แต่ว่าตอนนี้คือทุกอย่างอะมันจอดนิ่งสนิทมาก จนตัวเขาเองก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเจ้ายังไงดีอะ จะไปต่อมันก็ไม่เห็นท่าทีไม่เห็นวี่แววนะคะ ว่ามันจะไปกันต่อยังไงนะ แล้วก็ตัวเขาอาจจะคิดว่าเอ๊ะหรือจะยังไงดีหรือเขาจะ ไปแบบ เปิดโอกาสนะคะ หรือว่าหาโอกาสอะไรใหม่ๆอะนะให้กับตัวเขานะคะ ดีกว่าไหมนะ เหมือนแบบ ทางนี้ก็ไปไม่ได้ นะ ทางใหม่ๆก็อาจจะแบบยังหาไม่เจอยังไม่มีหรือแค่คิดเฉยๆนะว่าถ้ากลับมาหาคุณไม่ได้ หรือว่ามันไปต่อกันไม่ได้จริงๆเปิดโอกาสให้คนใหม่ไหมแต่มันก็ยังไม่มีใครเข้ามานะคะ เพราะว่าช่วงนี้ตัวเขาอาจจะค่อนข้างแบบว่าทำงานเยอะเยอะสิ่งอะ แล้วก็อาจจะเดินทางค่อนข้างบ่อยด้วยนะคะไม่ได้อยู่แบบ เป็นหลักเป็นแหล่งอะนะคะ อาจจะแบบต้องเดินทางอยู่ตลอดนะ ตอนนี้เหมือนเขาเองก็พยายามจะไปโฟกัสกับตัวเขาเองนะ โฟกัสในเรื่องของการทำงานการหาเงิน การ ใช้ความคิดของเขานะคะ แล้วก็เขาอาจจะกำลังมองหาในเรื่องของการลงทุนอะไรเพิ่มเติมก็ได้นะ เพื่อที่จะ หารายได้เพิ่มอะเพราะดูเหมือนว่าตัวเขาค่อนข้างมีรายจ่ายเยอะนะ มีค่าใช้จ่ายในบ้านในครอบครัวที่ต้องดูแลรับผิดชอบ หลายอย่างมากนะเนี่ย รายรับกับรายจ่ายบางทีมันก็ไม่สมดุลกันนะคะฉะนั้นเขาอาจจะต้องหาทำอะไรเพิ่มอะเพื่อที่จะได้แบบมีช่องทางมีโอกาสใหม่ๆนะคะในการสร้างเงินให้กับเขานะ อ่ะ ตอนนี้นะคะตัวเขาอาจจะเหมือน พยายามที่จะไม่คิดถึงคุณ แต่ในใจอะเขายังคิดนะ ยังคิดถึงอยู่แหละนะคะแต่พยายามจะไม่คิดถึงคุณพยายามจะอยู่นิ่งๆนะ สถานการณ์ประมาณนี้เนาะ โอเคทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะว่า แล้ว ตัวเขานะคะ ยังอยากจะ take action อะไรกับคุณอยู่ไหมในความสัมพันธ์นี้เนาะ ตัวเขา ยังอยากจะ take action อะไรกับคุณอยู่ไหม The Sun นะคะ6ไม้เท้าโอ้เหมือนไปสนใจเรื่องงานอย่างเดียวเลยนะ เด็กไม้เท้า The Lover เหมือนใจก็ยังรักอยู่แหละยังรักยังคิดถึงนะ แต่ว่า <laughs> เหมือนเขาแบบ ก็อยากจะไปเอาดี นะทางด้านของความก้าวหน้าความสำเร็จในชีวิตของเขาเหมือนกันนะแต่ว่าใจเขามันก็ร่ำร้องเหลือเกินเนาะร่ำร้องคิดถึงคุณ อยากจะพูดคุยอยากจะพบเจอหน้าคุณอยากจะปรับความเข้าใจกับคุณนะ ถามว่าอยาก take action อะไรกับคุณอยู่ไหมยังอยากนะคะอยากไปต่อนะอยากปรับความเข้าใจกับคุณมาก แล้วก็ เหมือนว่าอยากให้ความรักเนี่ยมันลงตัวนะ ไม่อยากให้มีประเด็นปัญหาที่ต้องมาผิดใจอะไรกัน ในบางท่านที่ผ่านมาก็อาจจะมีประเด็นนะคะในเรื่องของรักซ้อนรักแทรกหรือว่าการเป็นตัวเลือกทางเลือกนะ ทีนี้ถ้าหากว่าที่ผ่านมาถ้าตัวคุณรู้สึกว่าเขาทำเหมือนคุณเป็นตัวเลือกนะ จริงๆแล้วอะ เขาเลือกคุณนะ เขาไม่ได้เลือกอีกคนนึงนะคะแต่ว่าที่ผ่านมาเขาอาจจะแบบยังมีอะไรที่ ยังไม่ค่อยแน่ใจหรือว่ามันเป็นความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคนอื่นที่มันค่อนข้างเกี่ยวข้องในเรื่องของ ผลประโยชน์หน้าที่การงานความมั่นคงอะไรในชีวิตของเขาก็ได้นะที่ทำให้เขาต้องแบบไปเกี่ยวข้องไปพัวพันอะไรกับใครอีกคนนึงอะเนาะ แต่ถามว่าจริงๆแล้วเขารักใครเขารักคุณนะคะหรือว่าเขาอาจจะเหมือนแบบไปใกล้ชิด กับคนอื่นนะเนาะแล้วด้วยความใกล้ชิดอะ อาจจะแบบทำงานด้วยกันนะ อยู่ทีมเดียวกันไปไหนมาไหนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้เขากับใครคนนั้นอะต้อง เหมือนไปอยู่ใกล้ชิดกันอะมันก็อาจจะแบบ เผลอใจไปบ้างนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วคนที่เขารักแล้วก็ต้องการจริงๆอะคือคุณคนที่เขาอยากจะไปต่อนะคะเนี่ย ไปถึงขั้นแบบว่ามั่นคงยืนยาวนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบมีคอมมิตเมนต์กันได้ค่ะน่าจะเป็นคุณนะคะที่ผ่านมาอาจจะแบบหลงผิดนะ ชั่ววูบอะเนาะ หลงผิดไปนะคะแต่ตอนนี้หายวูบแล้วนะตอนนี้ตื่นแล้วนะคะเก็ตแล้วนะว่า อะไรใช่อะไรไม่ใช่นะคะ แล้วก็ ตัวคุณอาจจะได้รับข้อความได้รับการติดต่อสื่อสารจากคนคนนี้นะแต่จะเป็นการติดต่อมาในลักษณะเหมือน ออกแนวแบบ เป็นทางการเหมือนกันนะอาจจะแบบมาคุยเรื่องงานนะคะ เพราะว่าบางท่านคุณกับเขาอาจจะ ต้องทำงานด้วยกันหรือมันมีเรื่องการงานอะไรที่ต้อง เหมือนแบบต้องมาติดต่อกันประสานงานด้วยกันนะคะ เขาก็จะเอาเรื่องงานเนี่ยแหละนะ มาเป็นตัวกลางนะคะในการที่จะเชื่อมต่อกับคุณนะอาจจะแบบอ้างแหละเรื่องงานเรื่องนั้นเรื่องนี้นะมาถามคุณนะว่าแบบ งานนั้นไปถึงไหนลูกค้าเจ้านี้เป็นยังไงบ้างอะ ตอนนี้งานคุณคุณมีค้างอะไรอยู่ไหมมีอะไรให้เขาช่วยไหมหรืออะไรอย่างนี้นะคะตัวเขาก็เหมือนแบบจะพยายามเข้าหาคุณนะ ด้วยการพูดคุยเนี่ยแหละนะคะใช้เรื่องงานมาเป็นข้ออ้างหรือว่าอาจจะเป็นแบบเรื่องเรียนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะหรือว่าบางท่านมันเป็นลักษณะแบบ ธุระอะไรอย่างเงี้ยที่คุณกับเขาต้องเกี่ยวข้องกันนะคะ แล้วก็ ถ้าที่ผ่านมาเขาเคยมีคนอื่นหรือเคยดึงใครเข้ามาเขารู้สึกว่าเขาเองก็เสียใจอะนะ เหมือนแบบ ถ้าคุณกับเขาคบกันอยู่ดีๆอะเนาะแล้วเขาไปดึงคนอื่นเข้ามานะคะ เหมือนว่าณปัจจุบันเนี้ยเขาอะ ก็พยายามที่จะตัดคนคนนั้นออกไปแล้วนะ พยายามที่จะตัดในเรื่องของพวกรักสามเศร้า third party รักทางเลือกอะไรอะตัดออกไปแล้วแหละนะ เพราะว่าสิ่งที่เขาต้องการอะก็คือตัวคุณใช่ไหมเนี่ยอยากกลับมาคุยอยากมาปรับความเข้าใจ นะ อยากให้ความรักระหว่างคุณกับเขานะคะมันกลับมาดีกันเหมือนเคยอะนะ เพราะว่าตัวคุณอะนะคะแต่ก่อนคุณน่าจะเป็นเหมือนแบบ เป็นเหมือนแสงตะวันเป็นเหมือนความอบอุ่นอะไรให้กับตัวเขานะ ในบางท่านก็อาจจะมีลูกมีบุตรด้วยกันนะคะที่ต้องเกี่ยวข้องต้องช่วยกันเลี้ยงเนาะ เขาก็ไม่อยากที่จะ ทิ้งไปอ่ะ คืออยากจะกลับมานะ อยากจะดูแลอยากจะรับผิดชอบ อยากจะเหมือนแบบขอโอกาสให้เขาได้เริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะ แล้วก็ เหมือนว่าตอนนี้เขาอาจจะรู้สึกว่าชีวิตเขามันก็เริ่มดีขึ้นแล้วด้วยนะคะ ถ้าหากว่าที่ผ่านมานะ การงานของเขามันแบบติดขัดมีปัญหาหรือว่าภาระเยอะอย่างเงี้ยนะ ตัวเขาอะในเวลาเนี้ยเขาอาจจะแบบมันเริ่มดีขึ้น การงานก็เริ่มก้าวหน้า มีความมั่นคงใช่ไหม แล้วก็เรื่องของการเงินการทองอะไรอย่างเงี้ยนะ การใช้ชีวิตนะคะ มันก็อาจจะแบบ มีชีวิตความเป็นอยู่ที่แบบอยู่ดีกินดีมากขึ้นด้วย เขาก็เลยรู้สึกว่า มันคงถึงเวลาแล้วแหละ ที่เขาจะต้องกลับมาจัดการแก้ไขนะคะ ในเรื่องที่มัน <laughs> ปวดจิตปวดใจเนี้ยเนาะนะ ต้องจัดการมันสักทีนะ ที่ผ่านมาอาจจะแบบปล่อยไว้อะเนาะ คาราคาซังกันมานานแล้วนะคะ จะเอายังไงก็ไม่เอานะ จะทำอะไรก็ไม่ทำสักทีนะคะ ตัวเขาก็ได้แต่แบบจดจดจ้องจ้องอะนะ แล้วก็ตัวเขาเองอะนะคะ ในตอนนี้อะ เหมือนแบบเขาอาจจะมาส่องคุณอยู่หรือว่ามาคอยสังเกตคุณนะ ว่าโอกาสในการที่เขาจะกลับมาหาคุณน่ะ มันมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนเนาะ เหมือนเขาก็อยากจะดูให้ชัวร์ดูให้แน่ใจก่อนนะคะว่า ณตอนนี้อะตัวคุณน่ะ คุณมีใครใหม่ไปแล้วหรือยังนะ คุณกำลังคบหรือคุยหรือดูใจอะไรกับใครอยู่หรือเปล่านะ เขาก็จะขอดูให้ชัวร์ก่อนนะคะ ถ้าหากว่าเขารู้สึกว่า ก็ไม่ได้มีใครนะ เขาก็ อาจจะ ลองติดต่อมาหาคุณดูนะคะ เหมือนแบบว่า <laughs> นั่นแหละเนอะ หาเรื่องพยายามทักมาหาคุณก่อนนะว่าคุณจะตอบเขาไหม ถ้าคุณตอบเขานะ มันก็อาจจะทำให้เขารู้สึกว่ามันก็มีเปอร์เซ็นต์นะที่เขาจะสามารถพูดคุยอะไรกับคุณได้มากขึ้นนะคะเนาะ แต่ถ้าหากว่าตัวคุณแบบว่าไปอยู่ในความสัมพันธ์ กับใครใหม่แล้วอะนะคะ ตัวเขาเองก็คงแบบ ทำได้แค่แบบว่าแอบส่องคุณนะ ถ้าคุณมีใครใหม่ไปแล้วนะ หรือว่าถ้าคุณแบบว่า ไปอยู่ในความสัมพันธ์อะไรกับใครอะนะ ตัวเขาก็คงทำได้แค่แบบส่องอะส่องแล้วก็แบบ ได้แต่ปวดใจนะคะ ว่าเขาคง ทำอะไรที่มันช้าเกินไปอะทุกอย่างมันเลยสายเกินไป คุณไปคบกับคนอื่นแล้วอย่างเงี้ยเนาะอะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าคุณยังไม่มีใครเขาก็อยากจะ take action นะ อยากจะกลับมาให้ความชัดเจนกับคุณ อยากจะ ให้กลับมาแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ ในความสัมพันธ์ด้วยกันนะ ประมาณนี้ โอเค มาทีนี้เรามาดูกันว่าข้อความจากคนรักเก่านะคะ ของคุณเพื่อนๆ ชาวธาตุไฟตัวเขานะคะ มีข้อความใดที่อยากบอก อยากสื่อสารกับตัวคุณ ข้อความจากเขา 6ไม้เท้านะ เขาอาจจะค่อนข้างแบบ ซีเรียสในเรื่องของหน้าที่การงานนะ เหมือนแบบ อยากประสบความสำเร็จ หรือว่าเขา จะเฝ้ารอดูความสำเร็จ ในชีวิตของคุณอยู่นะ ถ้าไม่ใช่ตัวเขาสำเร็จก็เฝ้าดูคุณนี่แหละ เหมือนแบบก็จะร่วมยินดีนะ ถ้าในวันใดวันหนึ่งคุณแบบว่าประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานในชีวิตของคุณอย่างเงี้ย 2ไม้เท้า คิงดาบ ควีนเหรียญ10ดาบ The Magician คิงเหรียญเนาะ แล้วก็มี2ถ้วยขึ้นมาอีกอะ แล้วก็เป็นคิงกับควีนเหรียญขึ้นมาด้วยนะคะ สิ่งที่เขาอยากบอกคุณอะนะ เขาอยากบอกว่าตัวเขา รู้สึกเจ็บปวด เสียใจนะ ถ้าหากว่าที่ผ่านมานะคะ อีโก้ของเขา มันทำร้ายคุณนะ เขาก็รู้สึกว่าเขาเองก็เสียใจเหมือนกันนะคะ กับสิ่งที่เขาได้เคยพูดหรือว่าได้เคยทำกับคุณไว้เนาะ ถ้าเขาเป็นฝ่ายที่แบบ เป็นฝ่ายกระทำนะ เขารู้สึกว่ามันก็เป็นสิ่งที่แย่มากจริงๆ แต่ถ้าหากว่าตัวเขาเป็นฝ่ายที่ถูกกระทำนะคะ เขาก็อยากบอกว่าเขาว่าเจ็บปางตายเลยอะนะ กับเหตุการณ์เรื่องราวที่มันเกิดขึ้น ณ ปัจจุบันนี้นะคะ ตัวคุณกับตัวเขาในบางท่านก็อยู่ห่างไกลกันนะ อาจจะแบบห่างกัน ไม่ได้อยู่ใกล้กันเนาะ แล้วบางท่านก็ เห็นกันแค่ในโลกโซเชียลนะคะ แต่ว่าในชีวิตจริงอาจจะแบบ ไม่ได้มีการพบเจอหรือว่าพูดคุยอะไรกันแล้วอะเนาะ ตัวเขาเองก็อยากบอกว่าเขาก็ทำได้แค่แบบ เฝ้าดูคุณนะคะ เฝ้ามองอยู่ห่างๆแบบนี้แหละเนาะ คอยติดตามข่าวคราวของคุณ ความเป็นไปในชีวิตของคุณ แล้วก็ถ้าที่ผ่านมาเขาเคยโกรธคุณ ถ้าเขาเคย พูดกับคุณว่าแบบ ขอตัดขาดจากคุณน่ะ เหมือนตอนนี้เขารู้สึกว่า คำพูดนั้นน่ะ เขาไม่ได้รู้สึกแบบนั้นแล้วนะคะ ตอนที่เขาเคยบอกว่าเขาอยากจะตัดคุณนะคะ อาจจะแบบพูดไปด้วยอารมณ์นะ ประชดประชันอารมณ์โกรธนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาอยากบอกว่าเขาทำแบบนั้นไม่ได้หรอก ไอ้ที่เขาพูดไปอะเนาะ ว่าจะตัดจะตัดนะ ขอตัดขอจบกับคุณนะคะ มันทำไม่ได้ เขาเองอะยังมีความรักให้คุณนะคะ เนาะ มันไม่ใช่แบบว่าโอ้ยังมีเยื่อใยนะ แต่คือยังรักอะยังรัก ยังรักยังถือคุณไว้อยู่แบบนี้อะเนี่ย ยังคิดถึงคุณ ทุกวันนี้ก็ยังคิดถึง เพียงแต่ว่าณปัจจุบันเนี้ยคุณกับเขาว่าต่างคนต่างอยู่อะเนาะ นิ่งเงียบกันไป ไม่มีใครยอมทักยอมคุยอะไรกันก่อนนะคะ เขาเองก็รู้สึกว่า เขาก็ไม่ได้คิดถึงคุณอยู่ฝ่ายเดียวหรอก คุณเองอะ ก็คิดถึงเขาเหมือนกันใช่ไหม เขาบอกว่าความรักของเราสองคนน่ะนะคะ มันเป็นอะไรที่ ลึกๆแล้วอะมันก็มั่นคงกันนะ ในจิตใจ แต่ว่าสิ่งที่มันทำให้คุณและเขาอะ ต้องแยกห่างกันไปอะบางทีมันอาจจะเป็นเพราะว่าเหตุการณ์ที่มันแบบ เป็นบาดแผลเนาะ เป็นปมเป็นประเด็นอะไรกันนะคะ ที่ทำให้ยังไม่สามารถกลับมาพูดคุยหรือว่ากลับมาคืนดีกันได้นะ แต่ตัวเขาเองนะคะ ก็เชื่อว่า ทุกสิ่งทุกอย่างอะ เนี่ย มันจะต้องแบบ มันจะต้องมีอะสักวันหนึ่งอะที่คุณกับเขา จะกลับมานะคะ กลับมาแล้วก็ เข้าใจกันได้เหมือนเดิมนะ แต่เขารู้สึกว่ามันคงต้องใช้เวลาแหละนะ คือ ตัวเขาอาจจะ มั่นใจ ในความรู้สึก นะคะว่า คุณกับเขาว่ายังรักกันอยู่อะยังไงมันก็ยังตัดกันไม่ได้หรอก คุณยังปล่อยมือจากเขาไม่ได้จริงๆหรอกนะ ที่คุณกับเขาเย็นชาใส่กันน่ะนะคะ เขารู้สึกว่าจริงๆแล้วเราสองคนไม่ใช่ว่าไม่รักกันนะ ยังรักกันอยู่ เพียงแต่ว่ามันเป็นความรักที่คงต้องรอเวลานะ รอจังหวะเวลาให้เราสองคนน่ะนะคะ ได้มาพบมาเจอกัน ในอนาคตนะ ซึ่งตัวเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอนาคตมันจะอีกไกลไหมนะ แต่เขาจะรอนะคะ จะรอจนถึงวันนั้นนะ แล้วเขาก็ เหมือนส่งความหวังดีมาให้คุณนะคะ อยากให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตในหน้าที่การงานเนาะ เพราะว่าตัวคุณอาจจะแบบกำลังมุ่งมั่นในเรื่องของการ สร้างตัวนะ สร้างฐานะของคุณ หรือว่ากำลังมุ่งมั่นในเรื่องของการทำงาน การขยับขยายนะคะ ตำแหน่งหน้าที่การงานอะไรให้มันใหญ่โตขึ้นเนาะ ซึ่งเขาก็อาจจะรู้แหละว่า ตัวคุณน่ะมีเป้าหมายอะไรในชีวิตนะ เขาก็หวังแหละนะคะว่า ก็ขอให้คุณน่ะไปถึงยังเป้าหมายที่คุณตั้งใจได้อย่างสวยงามเนาะ อย่างมั่นคงสวยงาม ขอให้คุณ ได้ความมั่นคงนะคะ ในสิ่งที่ตัวคุณตั้งเป้าหมายไว้อะนะ ตอนนี้ตัวเขา ค่อนข้างใจเย็นลงแล้วนะ ที่ผ่านมาถ้าเคยแบบใจร้อนอารมณ์ร้อนนะคะ หรือว่าแบบใช้แต่อารมณ์เนาะ ตอนนี้ตัวเขาก็รู้สึกว่าเขาแบบก็สงบนิ่งลงแล้วนะคะ ไม่ได้อยากจะทะเลาะ ไม่ได้อยากจะหาเรื่องอะไรกับคุณเหมือนอย่างที่ผ่านมาแล้วนะ เพราะเขารู้สึกว่าทะเลาะกันไปก็เท่านั้นแหละ มันมีแต่การสร้างบาดแผลที่เจ็บปวดไว้ให้กันและกัน มันไม่ได้มีอะไรดีขึ้นมาเลย นะ แล้วเขารู้สึกว่าสิ่งที่มันผ่านมาระหว่างเราสองคนน่ะ ให้จำมันไว้เป็นบทเรียนนะคะ ถ้าหากว่าในอนาคตถ้าจะได้กลับมาปรับความเข้าใจกัน ก็ รู้แล้วเนาะว่าอะไรที่ทำแล้วมันไม่ดีก็จะไม่ทำกันอีกนะคะนะ จะจำไว้เป็นบทเรียนแบบ ครั้งใหญ่ในชีวิตเลยอะระหว่างคุณกับเขาอะ ดูแล้วเหมือนตัวเขาแบบค่อนข้างมั่นใจนะว่าตัวคุณเองก็ยัง รู้สึกกับเขาอะไม่น้อยไปกว่าที่เขารู้สึกกับคุณเลยอะ เนาะ ในบางท่านที่ผ่านมานะคะ อาจจะแบบเคยรักกันมากอะเนาะ เคยแบบว่าโอ้โหเป็นความสัมพันธ์ที่ ต่างคนต่างก็รู้สึกว่าเป็นคนที่ใช่ของกันและกันน่ะ แต่พอมันมีเหตุการณ์ที่แบบเป็น10ดาบเกิดขึ้นอะนะ มันบั่นทอน ทำให้ความสัมพันธ์มันมีปัญหา แต่เขารู้สึกว่ายังไงก็ยังรักกันอยู่แหละ นะ ยังไงสักวันหนึ่งก็น่าจะได้กลับมา คืนดีกันนะคะ อย่างแน่นอน เขาอยากบอกว่าเขายังมั่นคงกับคุณอยู่เสมอนะคะ แล้วก็ หวังว่าคุณเองอ่ะก็จะยังไม่เปลี่ยนใจไปจากเขาเช่นกัน ตัวเขาเองรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่นะ เป็นคนที่เขา ตามหาเนาะ ตามหากันจนเจอนะคะ แต่ว่าพอเจอกันก็ มีอุปสรรคสักแบบมีอุปสรรคขึ้นมาเนาะ ตัวเขาอาจจะ เป็นคนที่มีเซนส์มีพรสวรรค์ในตัวเองนะคะ หรือว่าตัวเขาอาจจะแบบ มีการไปเช็คดวงไปปรึกษาส่วนตัวมาก็ได้นะคะเนาะ เพื่อที่จะแบบดูแนวทางหาไกด์ไลน์นะคะว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันยังสามารถกลับมาเป็นคู่กันได้อีกหรือไม่เนาะ ทีนี้มาดูไพ่ Romance Angel นะ New Love นะคะ Very soon โอ้ อาจจะเป็นอนาคตอันใกล้นี้ก็ได้นะ ที่คุณกับเขา จะได้กลับมาคืนดีกันนะ บางท่านอาจจะโกรธกันมานานแล้วอะเนอะมันก็อาจจะแบบ สมควรแก่เวลาแล้วนะคะ มันอาจจะเป็นจังหวะเวลาสำหรับบางคู่บางเคสนะ ที่จบกันไปนานแล้วห่างกันไปนานแล้วอะเนอะ เร็วๆนี้นะคะ อาจจะได้มีการกลับมา เปิดใจคุยกันนะ เป็นการเปิดใจคุยกันครั้งสำคัญนะคะ ระหว่างคุณกับเขานะ ที่มันอาจจะแบบ เป็นการคุยกันที่ เหมือนแบบว่าให้มันรู้กันไปเลยนะ ว่ายังมีกันและกันอยู่ไหม ยังอยากจะไปด้วยกันอยู่ไหมนะคะ แต่มันก็จะเป็นลักษณะเหมือนแบบการคุยที่มันสร้างสรรค์นะคะ เปิดใจคุยกันมีอะไรก็คุยกันแบบตรงไปตรงมานะ ไม่ต้องไป เก็บไม่ต้องไปกักนะคะเนาะ ไพ่เขาบอกว่าต้องซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองด้วยนะคะเนาะ มันก็จะทำให้คุณสองคนนะคะไม่ต้องมานั่งอ้อมค้อมกันนะเนาะ ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองนะคะนะถ้าคุณกับเขาได้มีโอกาสมาเคลียร์กันในอนาคตอันใกล้นี้ ถ้าหากเคลียร์กันได้นะคะ กลับมาปรับความเข้าใจกันได้เรียนรู้จากอดีตที่ผ่านมาแล้วก็ไม่ทำมันอีกเนาะ คุณและเขานะคะอาจจะได้กลับมาเป็นความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะ ได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่เป็น New Love นะคะก็ได้นะเป็นการเริ่มต้นใหม่กับ คนเก่าคนเดิมเนี่ยแหละนะคะที่มีประเด็นกันไปเนาะ โอเคพลังงานในคลิปนี้นะคะก็มีประมาณนี้เนาะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะกับทุกๆท่านเลยนะคะถ้าหากว่าอยากจะเคลียร์กันเนาะ ก็ลองคุยกันดีๆนะคะมันไม่มีอะไรที่ต้องทะเลาะกันแล้วแหละเนาะเพราะว่าไอ้เรื่องแย่ๆเรื่องร้ายๆอะนะคะมันผ่านไปแล้วมันจบไปแล้วแหละนะคะเราไม่ต้องไป ขุดคุยแล้วอะเนาะแต่ว่า คุณและเขาอะต้องคุยกันเพื่อที่จะมีข้อตกลงร่วมกันหาทางออกร่วมกันนะคะเนาะว่า ไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้เราสองคนจะมีวิธีป้องกันยังไงไม่ให้มันเกิด ข้อตกลงระหว่างคุณและเขานะคะ ก็พูดคุยกันซะเนาะ โอเค ก็มีประมาณนี้นะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับคอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กันนะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการ support กันในทุกช่องทางด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ